เราคิดว่าแกงป่าแกงแกงเผ็ดผัดเผ็ดต่างๆของเราน่าจะมีคุณภาพที่รองรับแขกต่างจังหวัดได้นะครับไม่เสียชื่อคนเมืองกาญจน์ครับ
และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านขามนะครับ ร้านอาหารชื่อดังในจังหวัดกาญจนบุรี ที่นี่เขาล่ำลือกันว่ามีแกงป่ารสชาติเด็ดเผ็ดถึงใจนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันเลยครับว่าที่นี่มีดียังไงและรสชาติเด็ดแค่ไหนไปดูกันเลยครับ และที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้นะครับก็คือเมนูอาหารสุดแสนจะอร่อยของร้านขามนะครับ และวันนี้ผมก็ได้รับเกียรติจากทั้งสองท่านนะครับ ท่านพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ คุณพี่ยุพานะครับ และคุณเก๋เป็นเจ้าของร้านแนะนำเมนูอาหารของทางร้านนิดหนึ่งครับ
ร้านของเรานะคะ เป็นชื่อร้านว่าครัวขามอาหารป่านะคะ เมนูแรกที่เราจะแนะนำก็จะต้องเป็น แกงป่าไก่ค่ะ แกงป่าไก่ของเรานะคะ ก็จะมีสูตรพิเศษก็คือพริกแกงของเราอะตำเอง แล้วสูตรพริกแกงของเราก็คือกะปิอะก็ทำเป็นสูตรเด็ดของทางร้านเลยค่ะ อ่ะก็จะมีความหอมนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเผ็ดแต่ว่ารสชาติจะอร่อยกลมกล่อมมากค่ะ
และก็ถึงเวลาที่พวกเรารอคอยนะครับ ผมก็ได้รับเกียรติจาก ท่านพาณิชย์จังหวัดนะครับ จะมาชิมเมนูอาหารของร้านขามนะครับ ว่าเด็ดเผ็ดถึงใจแค่ไหนนะครับ
เริ่มจากแกงป่านะคะ แกงป่า เมืองกาญจน์ มาเมืองกาญจน์ต้องทานแกงป่านะคะ อร่อยค่ะ เผ็ดค่ะ ปกติเป็นคนชอบทานเผ็ดอยู่แล้วนะคะ อันนี้เผ็ดได้ใจเลยค่ะ กลมกล่อมค่ะ
นอกเหนือจากร้านขามอาหารป่าแล้ว ในจังหวัดกาญจนบุรียังมีร้านเด็ดร้านดังที่มาจากการโหวตของคนในพื้นที่ และนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของร้านอาหารแกงป่าเมืองกาญจน์ครับ